ดีครับพี่น้อง วันนี้พามาชม สวนดอกไม้พี่น้อง สวนดอกดาวเรือง โอ้บักหญ้า บักขามบักหญ้าก็พี่น้องเดี๋ยวติดกางเกง สวนดาวเรืองปลูกไว้พี่น้อง โอ้ ถ้าดอกใหญ่ๆงามๆพี่น้อง นะ ว่างท่อน้ำอย่างดีพี่น้องดอกดาวเรือง ปลูกไว้ขาย สวยๆงามๆ โอ้ยอดนกพี่น้อง ดอกดาวเรืองสวยๆพี่น้อง งามเลย ข้างๆก็ หมองล่ามงัวพี่น้อง งัวพันธุ์หอดหมองล่ามงัว อยู่ในชุมชนเนี่ยพี่น้องชุมนุมหมู่บ้าน ดอกดาวเรืองสวยๆพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ สวยงามพี่น้อง ซ้ำนะครับหวัดดีครับผม